สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนวันนี้เราจะทำเมนู แกงไข่มดแดงนะคะ มีกระเทียมหอมแล้วก็พริกโขลกให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะโขลกให้ให้ละเอียดนิด พอเราได้พริกอย่าง สองเม็ดพอ เดี๋ยวลูกกินไม่ได้นะคะ ใส่ไปในน้ำเปล่าหรือว่าน้ำ อ่า ใบยะนางก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีใบยะนาง อุปกรณ์เราก็จะมีอาหารชั้นสูงนะคะ ไข่มดแดงหากินยากมาก ผักหวานยั่วๆนะคะ เห็ดบดขาใหญ่ๆอวบๆตะไคร้ หมักโง่เงี้ยวนะคะ แล้วก็มีชะอมแล้วก็ ผักอีตู่ใส่ทีหลังนะคะ ต้มน้ำนะคะทุกคน ต้มน้ำให้เดือด เดือดพุบๆๆๆๆเดือดกว่านี้ค่ะ เดือดกว่านี้นะคะ พอเราได้น้ำที่เดือด เดือดพอดีแล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตามด้วย จากผงนัวแล้วก็ใส่ปลาร้านี้ใช้แม่เหรียญนะคะ ใส่ส้มตำก็นัว เทลงไปตามชอบนะคะ มากหลายก็ใส่หลาย มากหน่อยก็ใส่หน่อยตามอำเภอใจนะคะ จากนั้นต้มไปสักระยะนะคะ เราก็เริ่มเอาสิ่งที่เอาตะไคร้ลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ด เออเอ้ยอ่าหมักโงงิ้วนะคะ ที่ต้มยากๆ แล้วก็ตามด้วยเห็ดบด เออ เห็ดบดยั่วๆนะคะ ขาอวบๆใหญ่ๆ แล้วก็พอเราเดือดไปสักพักเราก็ใส่ ผักหวานป่าลงไป พอผักหวานยุบเท่านั้นแหละทุกคน คนคนคนให้ให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ พอมันเดือดผุบๆแล้วเราก็โอ้ยเอาอาหารชั้นสูงเทลงไปนะคะ เทลงไปตามประมาณที่จริง ที่จริงต้องใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่วันนี้ ลดขั้นตอนดูซิว่าจะอร่อยไหมพอเดือดผุบๆแล้วก็ใส่ ชะอมเอาแบบก้านนะคะ ชอบเป็นแบบก้านๆใครไม่ชอบก็เด็ด อันนี้ไปเก็บมาในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้นานๆแล้วมันเลยเหี่ยวสลดนะคะ ก็ทิ้งลงไป นะคะ ใบแมงลัก หอมชื่นใจ ไปทั่วกันเลยค่ะ